สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้านฟ้าบีบีกันเหมือนเดิมครับ
อ้าวไม่ได้พบกับโหลยกับเกมเหรอ
อ่า สองคนเหมือนเดิม อ่าวันนี้
พี่ต้อมไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวพี่ต้อมก็เข้ามา
<laughs> ขออยู่หลังกล้องแล้วกันวันนี้
โอเค
อ่าวันนี้นะครับปืนปืนรุ่นอะไรวันนี้
ปืนกล็อก มีกล็อกสิบเจ็ดกล็อกสิบเก้า
อ้าวแล้วก๊อกซันว่าล่ะ
กล็อกซันว่า
อ๋อเหรออ๋อไม่ใช่นะ
อ่าให้ดูก่อนนะ
อ่าอ่าโฟกัสหน่อยอ่าอุ้ยโลโก้ขนาดนี้เลยเหรอ
เห็นไหม
Glock สิบเจ็ด Gen ห้าเหรอ
สิบเจ็ด Gen ห้าแล้วเนี่ย
โอ้ย Umarex ทำ Gen ห้าแล้วเหรอ
นี่ Gen ห้า
โอ้ โลโก้ Glock เป็นไง
สวยไหม
อือหื
นี่เขียนชื่อให้
อ โอเคอ่ะ
มีสี
อ่ามีมีตัวไหนอีกอ่ะมาอีกเร็วเอาชมเอามาชม
แล้วก็มี สิบเจ็ด Gen สี่อ่ะอันนี้คือสิบเจ็ด
โอ้นี่นี่กูโฟกัสได้เห็นชัดๆเลยอ่าโอ้ยนี่ Gen อะไร
เหมือนกันจะเป็น Gen สี่
อ๋อ Glock สิบเจ็ด Gen สี่เหรอ
ครับมี Gen สี่กับ Gen ห้า
อ๋อขอดูใกล้ๆหน่อยโลโก้อ่า
อ่า
ก่อนพี่โฟกัสให้ โอ้โหโลโก้โคตรชัด
เห็นไหม
อ่ะตรงด้ามตรงด้ามด้ามอ่ะ อ่าแล้วตรงก้นอ่ะ ก้นมึงก้นอ่ะอ๋อ
ไม่ใช่
<laughs> โอเคเนี่ยโลโก้ Glock โอเค
อีกข้างหนึ่งนะอ่า
โอ้โหนี่เขียน Glock หมดเลยโอเคอ่ะ
เนียน
มีตัวไหนอีกเอามาชม
ก็มีอ่าสิบเก้า
อ่าสิบเก้านะสิบเก้า
อันนี้สิบเก้า Gen สี่
อ่าพี่โฟกัส
อ่า
ชัดๆอ่ะโหโลโก้ขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวชัดอีกที
อ่า
นี่ Glock สิบเก้า Gen สี่ออสเตรียโอ้โหโลโก้ Glock
ใช่อ่ะกิฟมือเหมือนกันเลย
โอเคอีกด้านหนึ่ง
ด้านหนึ่ง
โอเคอ่ะแล้วมีตัวไหนอีก
แล้วก็มี สิบเก้า เอ็กซ์ สีทรายแล้ว
สิบเก้า X เหรอ
อ่า
ยากลับมาแล้วนี่ว่า
อันนี้เป็นสิบเก้า เอ็กซ์สีทรายนะมาแล้ว
อ่าพี่พี่โฟกัสโลโก้ให้อ่าดูดิ
เข้ามาแล้วอ่าสิบเก้าเอ็กซ์
อ่าแป๊บนึง
สีทราย
โอ้โหโลโก้ลึกล่องลึกขนาดนี้
อืม
โอเค อีกด้านหนึ่งครับผม สวยสวยสวยอ่ะโอเคอ่ะถอยไป เรา ราคาเท่าไหร่นะพี่หลอยตัวนี้
ราคาเอาตัวไหนก่อนพี่
ราคาเท่ากันหมดเลยครับพี่ฟ้า เท่ากันหมดเลยเหรอ
เอาหมดเลยอ่ะ
ทั้งหมดที่เราให้ดูรูปนะครับราคาเท่ากันหมดเลยคือ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ
สี่พันเก้าร้อยบาททุกกระบอกอ่ะ
สี่พันเก้าร้อยบาท โอเค
ไม่ว่าจะเป็น Gen สาม Gen สี่
Gen ห้า Gen หก Gen เจ็ด Gen แปด Gen เก้า Gen สิบ
เออ Gen ห้าเออ Gen สามไม่มีเนาะ ดูดิ
ไอ้เหี้ย
มีเจนสี่เจนห้าด้วย
อ่าไปลองยิงโชว์ไว้หน่อยอ่ะ
อ่า
ลองดูดิวัดความแรงอ่ะวันนี้เครื่องวัดความแรงอยู่ไหม
เจน
วันนี้เครื่องวัดความแรงอยู่ไหม
เจนค่ะ
อยู่เปล่า
เจนเจนค่ะ
ต้องวัดอะอยู่แล้วอยู่แล้วไม่แจ้งความแล้วเห็นแล้ว
อยู่ ไปโดนจับไปแล้วคนนั้นอ่ะ อ่าสอนไปด้วยเลยอ่าตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้มี
อันนี้เปิดฝาอัดแก๊สก่อนนี่เห็นไหม
นี่ฝามันเป็นโลโก้ก๊อกถูกไหม อ่ามันซ่อนรูเติมแก๊สไว้
อ่า ใช่ เวลาเปิด
ทำไงนะ
จิ้มตัวนี้ลงมานี่
อืมเกี่ยวลงมา
เดี๋ยวตัวนี้ลงมาแล้วก็เลื่อนฝาลงไปเลย
อ๋อโอเค
เปิบ นี่อยู่ในนี้
โอเคโอเค
แก๊สก่อนนะอันนี้
โอเคอ่ะ อ่านี่เราลองใช้โดยแก๊สไดโน่
ใส่แรงๆเลย
ครับผม
เฮ้ยยิงกี่กระบอกเนี่ย
มือปืนคู่อ่ะไม่ได้ยินอ่ะ
เขาเอา
ไม่เคยยินอ่ะ
อ๋อสิ่งปืนคู่อ๋อนี่มาทานพี่เต้ยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราวัดความแรงตัวนี้ก่อนนะ
อ่าลองวัดความแรงซะหน่อยอ่า Umarex แรงเท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะพี่หลอย
สามร้อยสามสิบ
อ่าขอโฟกัสหน่อยครับแป๊บนึงนะ สามร้อยสามสิบนะโอ้ยไม่ธรรมดานะ โอเค
อีกนัดหนึ่งลงมาแล้วสามร้อยยี่สิบ
โอเคก็ไม่ขี้เหร่ครับแสดงว่าหล่อสวยครับไม่ขี้เหร่
เอาเลย ไปยิงด้วยกันหรอ
อันนี้ก๊อกสิบเจ็ดเหรอ
ขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
เอาบัสอ่ะก๊อกสิบเจ็ดอ่ะก๊อกสิบเจ็ดอ่ะ
อันนี้อะไรสิบเจ็ดเจนห้าอ่ะ
เจนห้าไป
โอ้
เป็นไง
สามร้อยหกสิบสอง
สามร้อยหกสิบสองเย้
อ่ะอีกทีนึง
ของจริงว่ะ
สามร้อยห้าสิบเก้า
อ่าให้ดูนะครับสามร้อยห้าสิบเก้าโอ้โหโอเค
แรงมากอ่ะจัดไป
อ่า อ่าอย่าบังกล้องด้วยครับ
เอาเลย
โอเค ครับน้องเกมมาช่วงนี้เริ่มมันแล้วครับผมอยู่นานไปนานไปเริ่มยิงมันแล้วครับ
เจอคู่เลย
อ่าโอเคช่องทางติดต่อเราอยู่มีอะไรบ้างพี่หลอยมีไลน์
อีกรอบแล้ว มีไลน์มี
อ่าไลน์แอดฟ้าบีบีกันนะครับมี
อ่ามีไลน์แอด
YouTube ฟ้าบีบีกันทอย
ครับ
นะครับผมมี Facebook F A H บี บี กันกูพูดเองหมดเลยกูจะถามมันทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ่ะพี่เข้ามากันดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคครับผม สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ผ่านทางทาง Shopee Lazada มีไหม
มีครับอ่า
มีครับผม
มีครับผมได้ราคา
มี ส่งทุกวันเลยอ่ะ
อ่าสั่งเลยนะตัวนี้นะ
ครับผม
มีอยู่เยอะไหมของ มีอยู่ตัวเดียวใช่ไหม
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่
มีมีหลายตัวพี่
มีอยู่สิบประมาณสิบสองตัวนะใครรีบรีบเอารีบมาเอาเนาะ
อะไรตัว อ่าประมาณนี้ โอเคของมีไม่เยอะนะครับ
โอเค เอาแล้วนำลูกน้องใหม่อีกสักคนนะ อ่ะ
ไหนนะ
พี่เท่เราไปไหนแล้วพี่เท่พี่เท่
ลูกค้าอยู่ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะเออบอกบอกด้วย
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรซื้อซื้อบุญเทพครับ
ซื้อบุญเท่ซื่อด้วยนะซื่อไม่ใช่ชื่อนะซื่อซื่อมาแบบไอ้หลวยอีกแล้ว <laughs> โอเค
ตัวนี้
โอเคครับ
อ่า
โอเคไปคลิปนี้ไปก่อน
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ
ครับบุญเท่บุญเท่นี่